สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนชาว biker ทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Vibe ช่องที่รวมเรื่องราวเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ รุ่นหายากรถแต่งสวยๆ และข่าวสารในวงการสองล้อที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าคุณชอบมอเตอร์ไซค์เหมือนพวกเรา อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรา วันนี้ผมมาจะพาเพื่อนๆไปดูรถ Adventure Big Bike ตัวท็อปจากค่าย Suzuki ที่เพิ่งเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า กับเจ้า Suzuki V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ รุ่นใหม่ล่าสุดที่คราวนี้มากับดีไซน์ที่หล่อเข้มกว่าเดิม ออปชั่นจัดเต็มและสมรรถนะที่พร้อมลุยได้ทั้งทางดำและทางฝุ่นแบบครบๆ ใครที่กำลังมองหาบิ๊กไบค์แนว touring adventure ที่น่าใช้งาน ต้องบอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรมองข้ามจริงๆ Suzuki V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสามสิบเจ็ด ซีซี แบบ V-Twin เก้าสิบ องศาระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด แรงม้าแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ หก สปีดพร้อมระบบ Assist and Slipper Clutch ที่ช่วยลดแรงกระชากตอน change เกียร์ลง และทำให้มือคลัตช์เบาขึ้นขณะขับขี่เสียงเครื่องยนต์ของเจ้า V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ ก็ยังคงเอกลักษณ์ความกระหึ่มนุ่มๆตามสไตล์ V-Twin เอาไว้แบบเต็มๆด้านดีไซน์ภายนอกก็มีการปรับปรุงให้ดูทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าแบบเลดคู่ในกรอบดีไซน์ทรงตั้งรับกับแฟริงหน้าใหม่ที่ดูดุดัน สปอร์ตขึ้นกว่าเดิมไฟท้ายและไฟเลี้ยวก็เป็นเลดทั้งหมดเช่นกันหน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ Full Digital ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วแสดงผลครบทุกฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นความเร็ว รอบเครื่องยนต์ระยะทางระดับเชื้อเพลิงอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงโหมดการขับขี่และระบบควบคุมต่างๆ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในรุ่นนี้จัดมาเต็มมากๆ เริ่มจากระบบ Suzuki Intelligent Ride System หรือ เอส ไอ อาร์ เอส ที่จะช่วยให้การควบคุมรถปลอดภัยและง่ายขึ้นทั้งบนถนนทางเรียบและทางออฟโรด ไม่ว่าจะเป็น Traction Control สาม ระดับพร้อมปิดได้ระบบ Motion Track Brake System ระบบควบคุมเบรกขณะเข้าโค้งระบบ Hill Hold Control ป้องกันรถไหลขณะออกตัวบนทางลาดชัน ระบบ Cruise Control ระบบ Low อาร์ พี เอ็ม Assist ช่วยป้องกันเครื่องดับเวลาขับในรอบต่ำ ระบบ Power Mode Selector เลือกโหมดกำลังเครื่องได้ สาม รูปแบบ และระบบ Suzuki Easy Start System Start เครื่องยนต์ง่ายๆด้วยการกดปุ่มครั้งเดียวโดยไม่ต้องกดค้าง เฟรมของ V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ เป็นแบบอลูมิเนียมน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานช่วงล่างด้านหน้าเป็นโช้คอัพ upside down ขนาด สี่สิบสาม มิลลิเมตร จาก เค วาย บี ปรับได้เต็มระบบทั้ง Preload Rebound และ Compression ด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวพร้อมซับแทง ปรับ Preload และ Rebound ได้เช่นกันเบรกหน้าเป็นดิสคู่ขนาด สามร้อยสิบ มิลลิเมตร พร้อมคาลิปเปอร์เรเดียน mount สี่ pot ของโตกิโก้ด้านหลังเป็นดิสเดี่ยวขนาด สองร้อยหกสิบ มิลลิเมตร พร้อม เอ บี เอส ทั้งหน้าและหลังล้อเป็นแบบซี่ลวดขนาด สิบเก้า นิ้วด้านหน้าและ สิบเจ็ด นิ้วด้านหลังใส่ยางไซส์เศษ หนึ่งร้อยสิบส่วนแปดสิบ อาร์ สิบเก้า และเศษ หนึ่งร้อยห้าสิบส่วนเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด ตามลำดับรองรับได้ทั้งการวิ่งทางดำและการลุยทางฝุ่นในแบบ adventure เต็มตัว ถังน้ำมันจุได้ ยี่สิบ ลิตร วิ่งทางไกลได้สบายๆหลายร้อยกิโลแบบไม่ต้องเติมบ่อย เบาะนั่งแบ่ง สอง ตอนเบาะคนขี่สามารถปรับระดับความสูงได้ระหว่าง แปดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร รองรับนักบิดได้หลายสรีระน้ำหนักตัวรถพร้อมใช้งานอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลกรัม ใครที่เคยขี่รถบิ๊กไบค์ adventure รุ่นใหญ่ๆมาก่อนจะรู้เลยว่าเจ้านี่ balance น้ำหนักดีมากๆ ขี่ง่ายควบคุมไม่ยาก แม้จะเป็นการขี่ในเมืองหรือซอกซอนในเส้นทางออฟโรดอุปกรณ์เสริมจากโรงงานก็ให้มาแบบครบๆทั้งการ์ดแฮนด์ crash bar ปั๊มเบรกบนแบบเรเดียนสายเบรกถักแผ่นรองกันลื่นถังน้ำมันและที่วางของท้ายพร้อมขาตั้งคู่ราคาเปิดตัวของ Suzuki V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ในไทยจะเริ่มต้นที่ประมาณ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าคุ้มมากๆ เมื่อเทียบกับสเปคและอุปกรณ์ที่จัดมาให้ครบขนาดนี้ ใครที่กำลังมองหารถคู่ใจออกทริปลุยๆสักคัน หรืออยากได้ Big Bike Adventure ที่ใช้งานทางไกลได้ดี แต่ไม่ต้องแบกน้ำหนักเยอะจนเกินไป V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในตอนนี้และถ้าเพื่อนๆอยากได้รุ่นที่แต่งมาเต็มๆแบบ V-Strom หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ดี อี ที่มีของแต่งติดรถเพิ่มทั้งยางดอกใหญ่ ล้อซี่ลวดหน้าขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วโช้คหลังซับแทง ปรับละเอียดกว่า แฮนด์บาร์กว้างพิเศษ และการ์ดใต้เครื่องแบบอลูมิเนียมหนาๆราคาในไทยจะอยู่ที่ประมาณ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เพิ่มเงินอีกนิดแต่ได้ออปชั่นแน่นขึ้นเยอะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจรถคันนี้ตอนนี้ศูนย์ซูซูกิบิ๊กไบค์ทั่วประเทศก็เริ่มมีรถโชว์และรถให้ลองขี่กันบ้างแล้วนะครับ ลองเข้าไปดูตัวจริงหรือจองคิว test drive กันได้เลย รับรองว่าใครได้ลองขี่จะต้องหลงรักสมรรถนะและ balance ของมันอย่างแน่นอนครับ และนี่ก็คือรีวิวเจ้า Suzuki V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า จากทางช่อง Bike Vibe ของเราวันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Bike Vibe ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะอัปเดตมาให้ชมกันเรื่อยๆ ขอบคุณที่รับชมจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ